สวัสดีครับ พบกับลุงแอ๊กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงแอ๊กมานำเสนอเมนูแซ่บๆครับผม ผู้ใดก็อยากกินครับผม นี่ครับ วันนี้น้ำยาป่าตีนไก่นะครับ ลูกชิ้นปลาใส่เลือดด้วยครับผม เดี๋ยวมาตำเครื่องกันเลยครับผม นี่วันนี้ก็จะใส่เป็นปลากระป๋องนะครับปลากระป๋อง1กระป๋องนะครับใช้ปลากระป๋องแล้วก็ใช้ปลาทู1ตัวครับผม มาครับมาตำเครื่องกันเลยอันดับแรกนะครับ ใส่หอมกับกระชายที่เราหั่นไว้นะครับ ลงไปตำก่อนนะครับ สูตรนี้เราจะใช้พริกแกงเผ็ดนะครับ แต่โขลกอันนี้ให้ละเอียดสักหน่อยก่อนนะครับ เมื่อโขลกได้ที่แล้วครับผมเราก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนะครับ แล้วก็ทำการโขลกต่อครับผมเสร็จแล้วนะครับเราก็แกะเอาเนื้อปลาทูนะครับ อันนี้ลุงแอ๊กจะใส่แค่1ตัวนะครับ เพราะมันมีปลากระป๋องด้วยครับผม นี่ครับผม เอาเป็นปลาทูนึ่งนะครับ ไม่ต้องเอาไปทอดนะครับ เป็นปลาทูที่ว่าซื้อมาจากตลาด แล้วก็แกะเอาเนื้อใส่ในครกได้เลยครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วก็โขลกอีกหน่อยครับผมเสร็จแล้วครับผม แล้วก็เทน้ำปลากระป๋องออกก่อนนะครับ เพราะถ้าใส่ไปในครกมันจะเวลาตำมันจะฟงใส่ตานะครับโหเดี๋ยวตาบอดได้นะครับ นี่ใส่ลงไปครับผม เสร็จแล้วก็ค่อยโขลกนะครับ นี่ย้ำๆแบบนี้ครับผม อย่าไปตำแรงนะครับ ถ้าตำแรงเดี๋ยวมันจะฟงใส่ตานะครับ มันจะแสบตาเด้อพี่น้อง อ้าวตั้งน้ำให้เดือดครับผม มาทำกันเลยครับ นี่ครับใส่ตะไคร้ทุบๆนะครับ ใบมะกรูดแล้วก็กระชายหั่นๆลงไปครับผม เสร็จแล้วครับผม ใส่พริกแกงที่เราตำเมื่อกี้นะครับ ลงไปครับผม นี่ใส่ลงไปในหม้อนะครับเสร็จแล้วครับผม น้ำล้างครกครับผมนี่แหละครับแสบบ่แสบอยู่มองนี่แหละ เสร็จแล้วก็ทำการตีพริกแกงให้มันแตกสักหน่อยครับผมน้ำเดือดแล้วครับผม เราก็ใส่นี่ครับตีนไก่ที่เราลวกไว้นะครับ อันนี้เอาไปลวกก่อนนะครับ ลวกทิ้งก่อนหนึ่งน้ำนะครับ จะได้ลดไขมันคอลลาเจนนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยให้เดือดนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปแล้วก็ต้องเคี่ยว เติมน้ำให้พอดีเลยนะครับ เผื่อเคี่ยวตีนไก่ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักแก้มนะครับ โอ้โหพี่น้องมีถั่วฝักยาวมะระซอยครับผม กะหล่ำปีนะครับ เดี๋ยวซอยครับผม ถั่วนี่ก็จะซอยนะครับ ผักชีลาวครับผม ใบนางรักหรือผักอีตูบ้านเฮานะครับ แล้วก็ยอดกระถินครับผมโอ้โหสุดยอดครับผม ผักมาเป็นสวนเลยครับ นี่ครับเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดือดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็จะมาปรุงกันเลยครับผม โอ้ตีนไก่อวบๆทั้งนั้นเลยครับผม ปรุงได้เลยครับผม ใส่น้ำปลาร้าลงไปครับผม ไหนขอดูปลาร้าหน่อยดิ โอ้พี่น้อง เป็นตาแซ่บครับปลาร้าปลากระดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับลุงเอ็กจะหยอดน้ำปลาร้าขวดต้มสุกลงไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะเค็มนะครับ ตามด้วยนะครับ ของแซ่บของนัวพะเยซูครับผมใส่ลงไปใส่หลายหลายแซ่บครับผม เสร็จแล้วตามด้วยรสดีจักหน่อยครับผม เพิ่มความอร่อยครับ เพิ่มความนัวครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็เติมเกลือลงไปสักหน่อยครับผมนี่ครับอย่าเพิ่งใส่มากนะครับ เดี๋ยวมันเค็มครับผม สุดท้ายท้ายสุดครับผมใส่น้ำปลาเล็กน้อยเพิ่มความหอมนะครับ ได้กลิ่นของน้ำปลาครับผม เสร็จแล้วเราก็เคี่ยวไปแบบนี้เรื่อยๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งไป อะไรมากมายครับ เคี่ยวตีนไก่ให้เปื่อยก่อนนะครับ นี่ครับหอมพี่น้องไม่ต้องอย่างมากมายดอกครับหอมครับอุ้ยมาเตะหูดังแหม่ๆลุงเอกพาแซ่บอีกแล้วพี่น้อง เมนูนี่โอ้ยกินย่ำใดก็แซ่บบ่เบื่อครับผมสุดยอด แต่เวลากินนี่ขอเตือนหน่อยนะครับต้องค่อยๆกินนะครับ ตีนไก่นะครับค่อยๆแทะนะครับ เดี๋ยวปากแตกนะครับโอ้โหกินตีนครับผม สุดยอดครับ ขาวๆอวบๆเหมือนสาว ผู้สาวซ้ำหน่อยอ่ะพี่น้องอุ้ยแต่แซ่บครับอ่ะ เดี๋ยวเบาร้ายกับเคี่ยวตีนไก่ไปก่อนครับผมให้มันเปื่อยให้มันยุ่ยก่อนนะครับ ตีนไก่ก็เปื่อยแล้วครับผมได้แล้วครับผมเราก็เอาลูกชิ้นปลานะครับ ลงไปครับผมต้องใส่ทีหลังนะครับเพราะพวกนี้มันสุกไวครับผม ตามด้วยเลือดก้อนนะครับ ที่เราหั่นไว้ครับผมอันนี้ใช้เป็นเลือดไก่นะครับ ใส่ลงไปครับ นี่ครับ น่ากินมากพี่น้อง มาเด้อครับเด้อ เมนูนี่กินย่ำได้กระแซบครับผมสุดยอดอีหลี อ้าวสุดท้ายท้ายสุดครับผมนี่ครับใส่ต้นหอมลงไปครับผม โอ้ยพี่น้อง หอมครับคุณนะเอ้ย กินทีไรก็แซ่บไม่มีเบื่อครับผมเมนูนี้นะครับ ตีนไก่อวบๆเลย เรียบร้อยครับผม มาเด้อพี่น้องเสร็จเรียบร้อยครับผม คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะครับทำตามลุงเอ็กพาแซบได้นะครับ นึกเมนูอะไรไม่ออกนะครับเมนูนี้ถือว่าอร่อยกินเมื่อไหร่ก็แซ่บครับผม น้ำยาป่าตีนไก่ลูกชิ้นปลาครับผม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ลุงแอ๊กด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อน อยู่ดีมีแห้งพี่น้องสวัสดีครับ